ครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนให้ผมได้ เกิดในวงการหนังสือพิมพ์คนแรกคือพี่ทวินมนัสน้อมเป็นบรรณาธิการในสมัยนั้นครับ พี่ทวินผมไม่รู้จักมักคุ้นแกหรอกครับเพียงแต่ว่า นั่งปรูปเสร็จผมก็ขัดเขียนแสดงความรู้สึกตอบโต้จาก การที่ มีผู้เขียนถึงในบทความก็เขียนเรื่องมหาวิทยาลัยสงฆ์ตอนแรกลงไปก็มีปฏิกิริยาตอบโต้กลับมา ผมก็เลยเขียนต่ออีกตอนหนึ่ง ตอนที่ว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์รับผิดชอบ โอ้โหครับพอลงเข้าไปก็ มีคนติดตามมีคนตาม อ่านข่าวกันมากมายหลายคนคิดว่าคงเป็นนักเขียนใหญ่คงเป็น นักหนังสือพิมพ์ใหญ่ แต่หารู้ไหมว่าเป็นพนักงานปลุ๊บกระจอกกระจอกคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นตอบโต้กับ นักเขียนใหญ่ ซึ่งผมก็มันเลือกจักเหมือนกันเพราะใช้นามแฝงมา ก็เลยทำให้ ผมมีผลงานเขียนต่อมาอีก 2-3 เรื่อง ซึ่งพี่ทวินก็กรุณาครับ รับไปลงให้ผมทุกเรื่องโดยไม่มีการตัดตอนไม่มีการ คอมเมนต์ไม่มีการตีกลับให้แก้ไข แสดงว่าต้นฉบับนั้นใช้ได้